สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นบทใหม่กันนะคะ บทนี้ชื่อเรื่องว่ารูปเรขาคณิตนะคะ รูปเรขาคณิตเป็นยังไง เราไปทำความรู้จักกันนะคะ สิ่งของเราเนี้ยที่เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยเด็กๆอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าบางทีก็เรียกชื่อไม่ถูก แต่บางคนก็เรียกถูกนะคะ นี่เรามาดูกันว่ามีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ สิ่งของเราเนี้ยเราเรียกว่ารูปทรงนะคะ รูปทรงหมายถึงโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏแก่สายตาในลักษณะ3มิติ 3มิติ 3D 3D เคยได้ยินไหมคะ คือมีทั้งส่วนกว้าง ส่วนยาว ส่วนหนา หรือส่วนลึก จะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นแท่ง เป็นก้อน เป็นเนื้อ คือเราสามารถเห็นมันได้รอบด้านเลย เราเรียกว่ารูปทรงนะทีนี้มาดูรูปทรงต่างๆ ที่เราจะเรียนในชั้นป.1 เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มีทรงกลม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็กรวย คำนี้ทอทหารรอเรืององูทำไมเราถึงอ่านว่าทรงนะคะ ในวิชาภาษาไทยเนี่ยมันจะแตกต่างจากวิชาอื่นคือ มันจะมีคำที่ยากมากเลย บางอย่างเราต้องศึกษาแล้วก็จดจำให้ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่เราเจอทอทหารรอเรืออยู่ติดกัน ให้เราออกเสียงว่าซอโซ่นะคะทอทหารรอเรืออยู่ติดกัน ให้ออกเสียงว่าซอโซ่ ดังนั้นทอทหารรอเรืององู ก็จะอ่านเขียนเป็นซอโซ่งองู อ่านว่าซอโองอทรง ไม่สับสนนะคะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่ารูปทรงดูใหม่ รูปทรง ทรงกลม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็กรวยคำว่ากรวยเนี่ยไม่ต้องมีคำว่าทรงอยู่ข้างหน้านะคะ เอาใหม่นะลูก ทรงกลม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็กรวย ทีนี้ไปดูแต่ละชนิดเป็นยังไงอ่ะอันแรก ทรงกลม ทรงกลมคือมันจะกลมดิกเลย กลมแบบเราเห็นทุกด้านหมดเลย เด็กๆลองนึกซิว่าในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีอะไรที่เป็นทรงกลมบ้าง ดูซิจะตรงกับตัวอย่างที่ครูตาลยกมาไหม มีอะไรบ้างลูก เรามาดูกันมีลูกบอล ลูกปิงปอง มีรูปโลก บางคนบอกว่าครูตาลยังมีอีกเยอะแยะเลยแต่ว่าหน้ากระดาษครูตาลใส่ไม่พอนะคะอะไรที่เป็นกลมๆเราสามารถเอามายกตัวอย่างได้หมดเลย อันนี้เรียกว่าทรงกลม ต่อไปทรงกระบอก ทรงกระบอกเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแท่ง เป็นแท่งท่าตั้ง หรือแท่งท่านอนก็ได้ แต่ว่า ด้านหน้าต้องเป็นทรงกลมต้องเป็นวงกลม นะคะเราจะเรียกว่าทรงกระบอกเหมือนกระบอกน้ำเนาะเราเรียกว่าทรงกระบอก ตรงนี้เป็นแท่งข้างหน้าตัดเนี่ยเป็นวงกลม อ่ะมีอะไรบ้างไปดูกัน มีที่ใส่ ดินสอ มีอะไรบ้างลูก กระปุกออมสิน มีโค้กกระป๋องมีแก้วน้ำ ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะที่เป็นเรียกว่าทรงกระบอก นะคะด้านบนกับด้านล่างต้องมีขนาดเท่ากัน ถึงจะเรียกว่ากระบอก ถ้าเป็นแบบนี้ เรียกกระบอกได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเพราะมันไม่เท่ากัน กระบอกต้องเท่ากันทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง ต่อไป ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้ชื่อยาว ทำไมถึงเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเพราะว่ามันจะมีด้านแต่ละด้านเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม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 6ด้านเลย ด้านข้าง4ด้านด้านบนด้านล่างรวมเป็น6ด้านเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ที่เรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเพราะว่าแต่ละมุม ตรงนี้ ตรงนี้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  เป็นมุมฉาก มุมฉากคือมันจะเป็นกลาง90องศานะคะเช่นมุมบ้านมุมประตูนะคะเรียกว่ามุมฉาก ทีนี้มาดูกันว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เราพบในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้าง นี่มีกล่องนม ลูกเต๋า กล่องพัสดุกล่องดินสอมีอะไรอีกลูกโอ้ยเยอะแยะเลยนะคะ อันสุดท้ายกรวย กรวยเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นวงกลม ด้านบนจะเป็นยอดแหลม นะคะ ข้างล่างจะเป็นวงกลมด้านบนจะเป็นยอดแหลม เราเรียกว่ากรวย อันนี้เด็กๆเห็นมาเยอะแยะเลยนะคะเช่นอะไรบ้างลูกอ่ะมาดูกัน นี่ หมวก Happy Birthday หมวกซันตาคลอสอะไรได้หมดเลยนะคะแล้วก็ งอบ อันนี้แท่งกรวยของจราจรบางคนเรียกว่าปีโป้ใช่ไหม อันนี้เป็นกรวยเขาเรียกว่ากรวยทับศัพท์ไปเลยสำหรับที่เอาไว้กรอกน้ำกรอกน้ำมันใช่ไหมคะไม่ให้น้ำมันมันหกเวลาเราจะเอาจากขวดใหญ่เทใส่ขวดเล็กหรือจะเอาขวดเล็กเทใส่ขวดใหญ่แล้วก็เอาเนี้ยมารองใช่ไหม เรียกว่ากรวยแล้วก็โคนไอศครีมเนี่ยบางคนก็เรียกว่าโคนบางคนก็เรียกว่ากรวย นะคะอันนี้คือลักษณะของกรวย อ่ะทีนี้มาสรุปกัน4คำมีคำว่าอะไรบ้างนะคะนึกภาพตามนะคะ อุ้ย นึกภาพตามนะคะ อันแรก ทรงกลม ทรงกระบอก ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็กรวย สี่คำนี้เขียนให้ได้จำให้ได้นะคะ ทีนี้มาดูภารกิจของเราวันนี้ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 14 ค่ะ หน้า 14จะมีรูปทรงต่างๆมาให้เต็มไปหมดเลย ทีนี้เตรียมดินสอขึ้นมาเราจะเติมตัวเลขลงไปในช่องว่างนะคะ อันแรก มีทรงกลมกี่รูปคะ นับสิ เอานับพร้อมกัน 1 2 3 4 4 รูปใช่ไหมคะใส่เลข 4 ลงไป ต่อไป มีทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกี่รูปคะ อันนี้ก็ใช่นะลูกมันแค่แบนไปหน่อย 1 2 3 หมดยัง แค่ 3 รูป ต่อไป มีทรงกระบอกกี่รูปคะ 1 2 อันนี้ก็ใช่นะคะ ทรงกระบอกแค่มันแบน มีกี่รูปคะ 3 รูป ต่อไป มีกรวย โอ๊ย อีกแล้ว ตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น อันนี้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก อะไรคล้ายของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากคะ กระเป๋าเดินทาง แล้วก็วงกลมกระเป๋าเดินทาง ข้ออื่นทำเองนะคะ ต่อไปหน้า 17 ให้เขียนวงกลมล้อมรอบสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างจากพวก มีของมาให้4รูป 4ภาพ ให้วงกลมข้อที่แตกต่างจากพวก อย่างตัวอันนี้ครูตาลทำตัวอย่างให้ดู อันไหนแตกต่างลูก เกมกลมนะคะเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในกลุ่ม Open Chat เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ